ของตลาดอนุพันธ์นะคะ ประเด็นสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยูโรโซนแล้วก็จีนนะคะที่ออกมาค่อนข้างสดใสโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข พี เอ็ม ไอ ในภาคการผลิต ขณะที่ตัวเลขชี้นำเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยเมื่อคืนรายงานออกมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเกินคาดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ราย แต่ว่าก็ยังสะท้อนภาพตัวเลขที่ยังดู ในทิศทางที่ค่อนข้างฟื้นตัวอยู่สำหรับตัวเลขในภาคแรงงาน ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศเองเนี่ยปรับตัวขึ้นตามกัน แล้วก็ส่งผลบวกมายังดัชนีตลาดหุ้นในบ้านเราให้ฟื้นตัวขึ้นได้ต่อ รวมถึงในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย กลับขึ้นมาปิดเหนือระดับ เก้าร้อยสิบ จุดได้ก็วันนี้มีลุ้นต่อขึ้นไปทดสอบระดับ เก้าร้อยสามสิบ จุด แม้ว่าระหว่างวันก็อาจจะมีย่อตัวบ้าง โดยในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้นเมื่อวานขายออกมาเป็นวันที่ห้าอีก สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท แต่ว่าเห็นการเข้าซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เป็นวันที่สองอีก สี่ร้อยห้าสิบสาม สัญญา ในเรื่องของแรงกดดันเกี่ยวกับ Fund Flow เองเนี่ยยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของแรงซื้อหลักที่มาจากกลุ่ม Prop Trade ที่มีเข้ามาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เองแล้วก็ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม ยังน่าจะมีความผันผวนระหว่างวันจาก ในส่วนของค่าเบสิสเองที่ปรับตัวแคบลงมาอยู่ที่ระดับ ลบ ห้าจุดห้าสอง จุด หลังจากที่ในช่วงสองวันก่อนหน้าเนี่ย ลงไปติดลบเกือบ สิบแปด จุด ก็เข้ามาใกล้ๆระดับ ราคา เบสิสที่มองในส่วนของทฤษฎีที่ระดับประมาณลบหกจุด ดังนั้นในส่วนของการเข้าทำกลยุทธ์วันนี้เนี่ยแนะนำให้หาจังหวะย่อตัวระหว่างวันเพื่อเข้าไป trading long ตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม โดยมองว่าถ้าไม่หลุด เก้าร้อยสิบ จุดลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำกำไรเมื่อปรับตัวขึ้นทดสอบเป้าหมายที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบ จุดได้ ส่วน Gold Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มก็น่าจะผันผวนมากขึ้นแม้ว่า ดูแล้วเนี่ยสัญญาณทางเทคนิคยังหนุนทิศทางบวกของราคาทองคำสปอตได้แต่ว่าอาจจะยังติดแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ขณะที่ในส่วนของ Gold Future เอง จี เอฟ คิว หนึ่งสาม เนี่ยมีโอกาสจะพักตัวลงมาอีกครั้งถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แม้ว่าในส่วนของปัจจัยหนุนมาจากตัวเลขการผลิตของจีนที่ออกมาค่อนข้างสดใสแต่ว่ายังได้รับแรงกดดันจากการแข่งข้าของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ประเด็นในเรื่องของ คิว อี ดังนั้นสถานะรองที่เปิดเอาไว้ก็ให้หาจังหวะทำกำไรออกไปแล้วก็กลับมา trading short อีกครั้งถ้าราคาไม่สามารถผ่านระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไปยืนได้มองแนวรับที่ระดับ สองหมื่นแปดร้อยสามสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้น่าจะอิงทางปรับขึ้นได้ต่อเนื่องตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่มีลุ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ โดยได้แรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐจีน แล้วก็ยูโรโซนที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งก็หนุนความต้องการใช้พลังงาน ทั้งนี้ยังคงต้องติดตามต่อในส่วนของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของอังกฤษ แล้วก็เยอรมันที่จะมีการรายงานออกมาในช่วงบ่าย โดยคาดว่าตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษจะขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ คิว ออน คิว แล้วก็ของเยอรมันเนี่ยจะขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ คิว ออน คิว ส่วนความเชื่อมั่นผู้บริโภคใน ส่วนของยูโรโซนก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องติดตามเช่นกันในส่วนของเอ่อตัวเลขของเดือนกรกฎาเนี่ยติดลบไป สิบเจ็ด จุด ขณะที่ในส่วนของตัวเลขสิงหาคมเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะติดลบประมาณ สิบหก จุด ในส่วนของ การทำกำไรสถานะรอง บี อาร์ ยู หนึ่งสาม เนี่ยแนะนำให้รอจังหวะที่ดีดตัวขึ้นไประหว่างวัน แล้วก็ รอเข้าเปิดสถานะรองใหม่ ถ้าหากว่ามีจังหวะย่อตัวลงมา แล้วก็ไม่หลุดระดับ สามพันห้าร้อย บาท ยังลุ้นให้ขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แม้ว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเริ่ม กลับมาแข็งค่าอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ถ่วงการกับปรับขึ้นของราคา บี อาร์ ยู หนึ่งสาม อยู่ส่วนหนึ่ง ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้เนี่ยหลังจากเห็นในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยพักตัวลงมาบ้าง จากการทำสถิติอ่อนค่าในรอบ สาม ปีที่ระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้เช้านี้เนี่ยลงมาใกล้ๆระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่มองในส่วนของ ยู เอส ดี Future โดยเฉพาะซีรีส์ คิว หนึ่งสาม เนี่ยวันนี้ถ้ามีการพักตัวลงมายังน่าจะยืนเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทได้ โดยมองในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาในฝั่งของหุ้นเอง แล้วก็ในส่วนของบอนด์เมื่อวานนี้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบ กว่าล้านบาท โดยในช่วงเดือนนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติมียอดขายสุทธิใน ตลาดบอนด์เนี่ยประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น ล้านบาท แล้วก็ในฝั่งของหุ้นเนี่ยประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่า สามหมื่นสี่พัน กว่าล้าน ดังนั้นในเรื่องของ Fund Flow ที่ไหลออกไปเนี่ยอาจจะยังเป็นประเด็นที่กดดันทำให้การแข่งค่ากลับขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดสำหรับในส่วนของค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้หาจังหวะทำกำไรสถานะรอง ยู เอส ดี คิว หนึ่งสาม ออกไป แล้วก็รอเปิดสถานะรองใหม่ครั้ง ถ้าหากว่ายังยืนเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทได้สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี คิว หนึ่งสาม ในวันนี้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ